ดีค่ะนักเรียนครูปูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกันนะคะ เกี่ยวกับการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือการอ่านอักษรนำ ค่ะอักษรนำนะคะ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกัน อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์พยัญชนะอักษรนำหรือตัวหน้า จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะนักเรียน ส่วนพยัญชนะตัวหลังเนี่ยนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงตามสระที่ประสมอยู่ การอ่านคำที่มีอักษรนำนะคะ มีวิธีการอ่านอยู่ด้วยกันสองแบบ แบบที่1เวลาอ่าน นักเรียนจะอ่านออกเสียงอักษรนำรวมกันเป็นพยางค์เดียว แบบที่2เวลาอ่านนักเรียนจะอ่านออกเสียงอักษรนำเป็นสองพยางค์ ในแบบที่1นะคะ การอ่านออกเสียงอักษรนำรวมกันเป็นพยางค์เดียว ก็จะมีกลุ่มคำคือกลุ่มที่เป็นหอนำอักษรต่ำเดียว และกลุ่มที่เป็นอนำยอ ดูตัวอย่างคำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด10ตัวนะคะ แต่ว่าสามารถมาใช้ร่วมกันกับหอนำเนี่ยนำมาใช้กันแค่8ตัวนะคะครูปูยกตัวอย่างมาให้ตรงนี้ก็คือ หอนำงองู หอนำยอหญิง หอนำยอยักษ์ หอนำนอหนู หอนำมอม้า หอนำรอเรือ หอนำรอริง และหอนำวอแหวนนะคะคำที่ครูปูยกตัวอย่างวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน3กลุ่ม กลุ่มแรกนะคะก็คือหอนำนอนะคะ หอนำนอ เช่นตัวอย่างคำว่าหนา ไหน นะคะ กลุ่มตัวอย่างที่2ก็คือหอนำยอ คำว่าหยิบ หยอก หอนำมอ คือคำว่าหมา หมอ ทีนี้นะคะครูปูจะให้เด็กๆได้ลองเขียนคำนะคะ ใส่กระดาษนะคะ หรือคิดคำก็ได้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ว่านักเรียนนึกถึงคำอะไรได้บ้างที่เป็นหอนำนอ หอนำยอ แล้วก็หอนำมอ เรามาดูกันว่า มีใครคิดหรือว่าเขียนตรงกับที่ครูปูยกตัวอย่างมาให้บ้าง แต่ที่ยกตัวอย่างมานี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะ เอาละค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ตัวอย่างที่ครูปูจะยกมาในวันนี้ก็คือ หมี หนู เป็นไงคะ มีใครคิดตรงกับครูปูบ้างไหมคะเรามาดูกันต่อเลยค่ะ หนาว แล้วก็หนอนค่ะ เป็นไงคะ ต้องมีคนคิดตรงกับครูปูบ้างนะคะ แต่คนที่คิดไม่ตรงอย่าเสียใจนะคะคำที่นักเรียนคิดอาจจะไม่ได้ผิดนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันในชั้นเรียนเนาะหอนำยอนะคะ หยุดค่ะ หยิกค่ะ เป็นไงคะ คิดแล้วก็เขียนตรงกับคุณครูใช่ไหมคะ นักเรียนต้องนึกถึงคำว่าหยุดแน่ๆ ยอด หยด คำว่าหมี คำว่าหมู และคำว่าหมด แล้วก็คำว่าเหม็น เป็นไงคะ ให้คะแนนตัวเองได้สักกี่คำคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ เรามาต่อกันที่เกมที่2นะคะ เป็นปริศนาคำทายค่ะ คำตอบที่นักเรียนคิดนะคะ จะต้องเป็นคำที่มีหอนำมอเท่านั้นนะคะ อะไรเอ่ยทุกคนใช้เวลานอน คำตอบคือ หมอนค่ะ อะไรเอ่ยใช้สวมศีรษะ คำตอบก็คือ หมวกค่ะ และอีกหนึ่งคำถาม อะไรเอ่ยคล้ายเมฆมักมีมากในฤดูหนาว คำตอบคือ หมอกค่ะ เป็นยังไงคะ คิดทันปริศนาคำทายของครูปูหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน ที่พยัญชนะตัวหน้าเป็นอนำยอกันเลยนะคะ กลุ่มอนำยอเนี่ยนะคะ มีเพียง4คำจำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือยา อยู่ อย่าง อยาก ง่ายใช่ไหมล่ะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะ แบบที่2ค่ะ เป็นการอ่านออกเสียงอักษรนำเป็น2พยางค์ มีอยู่ด้วยกัน4ประเภทนะคะ 1. การอ่านอักษรสูง นำอักษรต่ำเดียว จำอักษรต่ำเดียวกันได้ใช่ไหมคะ 2. การอ่านอักษรกลาง นำอักษรต่ำเดียว 3. การอ่านอักษรสูงหรืออักษรกลาง นำอักษรสูง หรือว่านำอักษรกลางก็ได้ หรือว่าจะมานำที่อักษรต่ำก็ได้ และประเภทที่4ก็คือการอ่านอักษรต่ำ นำอักษรต่ำเดียว ค่ะ เรามาดูประเภทที่1นะคะ คือการอ่านอักษรสูง นำอักษรต่ำเดียวนะคะ วิธีการอ่านนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านพยัญชนะตัวหน้า ให้อ่านออกอะกึ่งเสียง ส่วนพยัญชนะตัวหลังเนี่ยให้อ่านออกเสียงแบบมีหอนำแบบที่ครูปูแนะนำไปเมื่อสไลด์ที่แล้วเลยนะคะ ตัวอย่างคำที่ครูปูยกมานะคะ ขยับอ่านว่าขยับ ฝรั่งอ่านว่าฝรั่ง นักเรียนจะเห็นว่าอ่านพยางค์หลังเนี่ยนะคะ อ่านแบบมีหอนำเลยเห็นไหมคะ หอนำรอนั่นเอง ค่ะ และคำนี้สงบอ่านว่าสงบ นักเรียนจะเห็นว่าอ่านแบบมีหอนำในพยัญชนะตัวหลังนะคะ ประเภทที่2ค่ะ ก็คือการอ่านอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อันนี้จะอ่านเหมือนกับประเภทที่1เลยนะคะ ก็คือพยัญชนะตัวหน้าอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังอ่านออกเสียงแบบมีหอนำ กระหนก อ่านว่ากระหนก นักเรียนจะเห็นว่าพยัญชนะตัวหลังอ่านแบบมีหอนำนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่าจรัส อ่านว่าจรัส เห็นไหมคะ หอนำรอ คำนี้นะคะ ตลิ่ง อ่านว่าตลิ่ง เห็นไหมคะ จะเป็นหอนำรอลิง ต่อไปนะคะ เป็นประเภทที่3 การอ่านอักษรสูง หรืออักษรกลาง นำอักษรสูงก็ได้ นำอักษรกลางก็ได้ หรือจะนำอักษรต่ำก็มีนะคะ พยัญชนะตัวหน้าเนี่ยอ่านเหมือนกับประเภทที่1กับประเภทที่2เลยนะคะ แต่จะต่างกันตรงพยัญชนะตัวหลังค่ะนักเรียน จะอ่านออกเสียงตามรูปเดิมไม่ต้องมีหอนำนะคะ ตัวอย่างคำที่ครูปูยกตัวอย่างคือคำว่าผดุง อ่านว่าผดุง นักเรียนจะเห็นว่าก็อ่านไม่มีหอนำแล้วนะคะ เป็นดออุงอดุงแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อคำนี้ค่ะ แสดง อ่านว่าแสดง เห็นไหมคะ ก็อ่านคำว่าแดง ไม่ต้องเป็นหอนำแล้วนะคะ ไปค่ะ สหาย อ่านว่าสหาย เห็นไหมคะ ค่ะ มาต่อกันที่ประเภทที่4นะคะ ประเภทที่4ก็คือการอ่านอักษรต่ำ นำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ พยัญชนะตัวหน้าอ่านออกเสียงอากึ่งเสียงเหมือนเดิมนะคะ พยัญชนะตัวหลังให้อ่านออกเสียงตามรูปเดิม คำที่ครูปูยกตัวอย่างมาก็คือคำว่าทลายนะคะ อ่านว่าทลาย และคำนี้ทะแยง อ่านว่าทะแยง เห็นไหมคะ ไม่ต้องอ่านแบบมีหอนำแล้วนะคะ ทยอย อ่านว่าทะยอย เห็นไหมคะ ไม่ต้องอ่านแบบมีหอนำเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาร่วมเรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะ ท้ายคลิปครูปูมีแบบฝึกหัดไว้ให้เด็กๆลองทำ7ข้อนะคะ เด็กๆลองเข้ามาทำกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย